สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองใช้งานแล้วก็ทดสอบไฟ แอล พี สี่แปดศูนย์ ให้ดูกันนะครับ ก็จะลองใช้กันอย่างละเอียดเลยนะครับ วันนี้ ตัวนี้เป็นไฟแท่งนะครับ ไฟถือไฟพกพา สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเห็นว่ามีตัว จี สามสามศูนย์ มาวางไว้ ที่เราเอามา test ทดสอบด้วยกันเนี่ย เพราะว่าเขาเป็นไฟจากโรงงานเดียวกันนะครับ ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถ control ใช้งานร่วมกันได้เลย ตัวนี้จะมีสวิตช์อยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี เอาไว้ชาร์จนะครับ ด้านหลังมีจอแล้วก็ ปุ่มปรับการทำงานนะครับ เวลาใช้งานก็ on สวิตช์นี้ขึ้นมานะครับ ด้านหลังจะมีปรับ กำลังเป็น power นะครับ ตอนนี้อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีค่าเควิน เราสามารถกดปุ่มลูกศรตัวนี้นะครับ เพื่อย้าย มาด้านบนเควิน สามารถปรับค่าเควินจาก ที่เมนูพวกนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัว M นี่เอาไว้เปลี่ยนโหมดนะครับ โหมดเป็นโหมดสี เป็นเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็วนกลับมาที่โหมด CCT คือเป็นแสงแสงขาวเหลืองเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองเร่งกำลังที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดูนะครับ เราก็สามารถที่จะไปถือ แล้วก็เพิ่มแสง ให้แบบ จะเห็นว่าตัว จี สามสิบ ก็จะสว่างขึ้นมาอยู่นะครับ ประมาณนี้ ถ้าส่องจากด้านล่าง นี่ครับ ก็สามารถเขยื้อนโยกไปมา ที่ตัวแบบได้นะครับ แล้วก็ ที่ผมบอกไว้ว่าจะมีแอปพลิเคชันเนี่ย ก็คือแอปพลิเคชันสำหรับตัวนี้เองเนี่ยจะใช้ตัว แอล อี ดี แอล วาย ดี นะครับ ตัวนี้ ก็คือถ้าใครยังไม่มีก็สามารถโหลดมาได้เลยใช้งานง่ายนะครับ ไม่ยาก โหลดมาแล้วก็เข้ามา เรา เบื้องต้นเราจะเปลี่ยนโหมดตรงนี้ด้านบนนี้นะครับ ให้เป็นโหมดสองก่อน พอโหมดสองแล้วเนี่ย default ของตัวอุปกรณ์เนี่ยมันจะเป็นโหมดสองกันหมดนะครับ อันนี้ผมปิดไฟไปตอนนี้ไฟตัวนี้เขาจะอยู่ที่กรุ๊ป F นะครับกรุ๊ป F เราสามารถเปิดปิดจากกรุ๊ป F นี้ได้เลย ส่วนไฟ จี สามสิบ ตัวนี้อยู่ที่กรุ๊ป A นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนี่ครับ ถ้าเราเปิดกรุ๊ป A มาเลือกมาที่กรุ๊ป A แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะมาเลือก สีเลือกกำลังก่อน กำลังเพิ่มลดได้นะครับ แล้วก็เลือกสีเหลือง สีขาวจากตรงนี้ได้นะครับ ในการใช้งานจริงเนี่ยเราอาจจะเอาไฟตัว จี สามสิบ เป็นไฟคีย์ก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ ตัวไฟ แอล พี สี่แปดศูนย์ นี่ครับเป็นไฟ ambient นะครับ พอเปิดขึ้นมาเราก็จะมีบรรยากาศด้านหลังเป็นสีต่างๆ ก็วิธีใช้งานไม่ยากนะครับ ประมาณนี้ ส่วน วิธี set group เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังนี้นิดหนึ่งนะครับ ของตัว แอล พี สี่แปดศูนย์ เนี่ยเวลา set group เนี่ยเราจะใช้ปุ่มลูกศรนี้นะครับ กดแช่ เราจะเห็นว่า mod ตรงบนเนี่ยจะอยู่โหมดสองนะครับ ก็คือปล่อยให้มันอยู่ตรงนี้ไว้ได้เลย ส่วน Channel เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าต้องการเป็น Channel ไหน Default เขาจะมาที่ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ตรงนี้มันเป็นกรุ๊ป F อยู่ใช่ไหมครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นกรุ๊ปอื่นได้ เดี๋ยวลองให้เป็น B นะครับ เพราะตัว จี สามศูนย์ เป็น A ไปเราลองเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น B ดู แล้วก็มาที่ exit ออกมา คราวนี้เวลาเราเปิดใช้งานนะเราก็จะมาที่กรุ๊ป B นี่แล้วก็เปิดตัวมันได้เลยนะทำไมไม่ติดอ้าวอันนี้ไปอยู่กรุ๊ป A แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปเซตใหม่ เมื่อกี้น่าจะเซตผิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น B นะครับ เลื่อนให้เป็น B แล้วก็เลื่อนมาที่ exit อีกทีนึงนะครับอันนี้กลุ่ม B กลุ่ม B นี่เราสามารถเปิดปิดได้แล้ว เปิดปิดกลุ่ม A ก็จะเป็นของตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ตัว B ก็จะเป็นของตัวเล็กนี่ เข้าไปปรับกำลัง แล้วก็สามารถเลือกสีที่ต้องการได้นะครับ จากตัวแอปพลิเคชัน ก็คือถ้าเราเป็นคนที่ต้องนั่งทำวิดีโอแล้วก็ควบคุมแสงเองนะครับ เราก็ถ้ามีไฟอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ย เราสามารถใช้แอปเดียวกัน แล้วก็เปิดจากแอป แล้วก็ควบคุมแสงดูผ่านที่มอนิเตอร์ได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็จะให้ดูความสามารถคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ด้านด้านล่างนี่มีเกลียวต่อ เราสามารถไปต่อขาตั้งนะครับ ต่อขาตั้งแล้วก็ปรับก้มเงยจากตัวตัวนี้ได้เลย หรือว่าถ้าไปนอกสถานที่จะมีหูให้ไว้คล้องสายคล้องคอหรือพาดบ่านะครับ ก็สามารถใส่สายคล้องคอให้ข้างตัวได้เลย ที่ชาร์จก็ใช้ที่ชาร์จของมือถือทั่วไปได้เลยครับ ตัวนี้เป็นไฟอีกตัวนึงที่ที่น่าใช้นะครับ ก็สามารถเอาไว้ใช้เพิ่มเติมจากไฟเดิมที่เรามีอย่าง ถ้ามีพวก จี สามสามศูนย์ อยู่แล้ว หรือ จี สองสามศูนย์ อยู่แล้วเนี่ย ก็เอาไฟพวกนี้มาเป็นไฟช่วยเสริม movement แสง หรือว่าช่วยเสริมแสงของ background ได้นะครับ ขอบคุณครับ